กลับมาช่วงสุดท้ายแล้วค่ะ ช่วงนี้ต้อนรับคุณโสภณค่ะ สวัสดีค่ะพี่โส
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณโสพล
รับมือไหว้ได้บายมือข้างเดียวเพราะว่าอีกมือหนึ่งจับใช้ขาทางขากล้องนะครับเพราะไม่ได้เอาขากล้อง
อ้าว อ๋อ
อ่ะ
มา
เออเออ
โ
นี่ใช้
เออ
ถ
มือจับไม่ใช่ขากล้องจับใช้มือจับนะครับสวัสดี
เออ
มีหน้า
ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับสวัสดีปีใหม่วันนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สวัสดีทุกท่านครับคงยังเหงาหูที่ผมไม่ได้เล่นงานลุงตู้คอนเทนเนอร์ใช่ไหมล่ะ เมื่อกี้เห็นคุณชัชวาลลงเล้งเรื่องกระบวนการ
อืม
ต่อสู้อะไรกันอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
ครับครับที่สำคัญเนี่ยคนเขาจะถามอยู่ว่าไปตีอีกคนหนึ่งไปตีกอล์ฟหรือเปล่าเขาอยากจะรู้จากคุณคุณหายไปแหม <laughs> เอ
พรุ่งนี้ก็รู้เขาไปตีกอล์ฟหรือเปล่าพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์เป็นวัน golf day กันไม่ใช่วัน Saturday นะ
อ อืม เอ
เออ
ครับ
อ
นี่วันนี้ผมก็
เออเออ
หลบมาอยู่ที่เชียงราย มาจัดการเรื่อง มรดกเจ้าคุณพ่อเจ้าคุณแม่นะครับ
โอ้โห
เหรอค
โอ้โห
มีที่ดินขนาดเท่ามดดิ้นตายได้นะ
ะ
อ๋อ <laughs> อืม
เออแล้ว
อืม
มี
ตอนนี้อยู่ที่ไหนตอนนี้อยู่ที่ไหน
ตอนนี้อยู่พักอยู่ในเมืองนี่จะเห็นภาพฉากข้างหลังใช่ไหมเป็นมี
อ๋ออ๋ออ๋อ
อะไรนะมีภูเขาใช่ไหมครับ
นี่
แล้วข้างหลังเนี่ยมี
เออเออเออเห็นแล้ว
เจ้าแม่กวนอิมที่บ้านรู้ว่าเจ้าแม่กวนอิมอยู่ข้างหลังเนี่ยลิบๆอยู่ไกลๆครับวัดห้วยปากกั้งนะครับห้วยปากกั้งนะครับนะ
ค่ะ
คนก็แห่กันมาเที่ยวเชียงรายเยอะแยะครับนะส่วนใหญ่
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ขึ้นไปดอยช้างดอยวาวีไปดอยผาหมีไปบ้านผาฮีแล้วก็ไปชมกาแฟชิมกาแฟกันบนดอยก็อุณหภูมิตัวเลขตัวเดียวแต่ในเมืองนี่อุณหภูมิ
อืม อืม
ตัวเลข2ตัวครับก็อยู่สบายๆ
อ๋อ
ไม่ขนาดที่ต้องสวมเสื้อกันหนาวแต่ก็คือก็หนาวหนาวนิดหน่อยแจ็คเก็ตตัวเล็กก็พอตัวเดียวก็พอนะครับนี่
อืม เย็นเย็นเย็นอืมอืม
จะมีภูเขาที่มีมันดอยก่องข้าวอยู่ข้างหลังฉากใช่ไหมครับนะ
โอ้โห
เออใช่
ก็
โอ้โห
ใช่อืม
วันนี้ไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่
บรรยากาศดี
วันนี้ไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่ครับก็สบายๆนะฮะแต่ว่ากลางวันถ้าหากว่าคนไปเดินเยอะๆก็จะร้อน
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนก็ต้องระวังเพราะว่าเดี๋ยวนี้อย่างที่ผมบอกว่าโอมิครอนขึ้นไปเกือบพันแล้วนะ
ค่ะ
อ๋อเหรอ
ฝีมือของ
ใช่
ลุงตู้คอนเทนเนอร์ล้วนๆฝีมือลุงล้วนๆนะ
<laughs> อืม
แล้วก็ถามว่า
โถพี่ อ่า
เป็นอย่างนี้แล้วใครรับผิดชอบก็ยังไม่มีใครรับผิดชอบสักคนนะคงจะไม่มีใครรับผิดชอบแน่นอนแหละใช่ไหม
อืมอืมอืม
เดี๋ยวอีก 2-3 วันกลับไปกรุงเทพก็คงจะเกินพันแล้วล่ะนะโอมิครอนมาเร็วมาก
แหม มันเป็นสถานการณ์มันเป็นสถานการณ์ทั่วโลกองค์การอนามัยโลกเขาก็ยังออกมาเตือนเลยนับประสาอะไรกับ
อืม
ของบ้านเราอะมันก็สุดความสามารถทำดีที่สุดแล้วอะไรอย่างงี้
แต่วันนี้เขาจะเปิดใจเรื่องงานทั้งเจ้าสัวเจริญที่เอเชียติกเอ่ยมิตรสายยามิตรทาวน์เอ่ย
ใช่ๆๆๆๆ
ไอคอนสยามเอ่ยสองเจริญ
เซ็นทรัล
ใช่
ก็จะละลาละลาใช่ไหมเพราะว่า
เวิลด์ ใช่ๆเขาเคาต์ดาวน์
ลุงก็เป็นตัวประสานงานหลักใช่ไหมล่ะใช่ไหม ทุกคนจะหวัง
ค่ะค่ะ
อ๋อ
กอบโกยคนแต่ว่ากอบโกยโอมิครอนไปด้วยนะระวังให้ดีก็แล้วกัน นะ
<chuckles> เอ
<laughs>
เพราะ
อๆๆ
ใช่ไหมเพราะวันนี้ทั้งโลกเนี่ย
อย่าเลยนี่
1.8 ล้านวันนี้1,800,000นะทั่วโลกนะ1,800,000
ค่ะ ใช่
อเมริกาครึ่งล้านใช่ไหม
โอ้โฮ
ฝรั่งเศส 200,000 กว่ารายใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ที่ไทยเราก็สาม
ค่ะใช่ๆ
ซึ่งขึ้นมาแล้วนะที่ไทยเรา3,000 กว่าแล้วนะ
วันนี้3,000กว่าใช่ค่ะ
ใช่
ใช่
ใช่วันนี้
ใช่
อ๋อ
3,000กว่า
อืม
อืม
อื
อืม
อย่าลืมในวันนี้เนี่ย
ม แล้ว
เขาให้กินเหล้าได้จนถึง เที่ยงคืนใช่ไหม
ตีหนึ่ง
อ๋อผมมี
ตีหนึ่ง
เหรอ
ปัญหา
ตีหนึ่ง
โอ้
ผมมีปัญหาผมเลิกดื่มมา10 กว่าปีแล้วครับไม่มีปัญหาแน่นอน
อ๋อ โอเคโอเคดีแล้ว
นะ
<chuckles> เอ
อืม
<laughs> ไม่มีปัญหา
อ
อ้าวเชิญเลย
ไม่ต้องไปฉลองที่ไหนกับใครครับอยู่สบายๆ
เออ
ครับนะ
เออ
อาแล้ววันนี้มีโจ๊กไหมวันนี้จะมีโจ๊กให้คุณผู้ชมไหมเนี่ยมีคน
ก็
เออ
แฟนคลับมารอนานแล้วนะ
อ่า มีให้หนึ่งเรื่องให้หนึ่งเรื่องแล้วกันนะ
นี่
อ๋อฮะ
Delivery มาจากเชียงราย
เป็นกษายานะเป็นกษายา
ค่ะ ค่ะ
เวลาจะหมดแล้วนี่ใช่ไหมจะหมดแล้วยัง
ฮะได้
เอาเลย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 
ได้หนึ่งเรื่องได้หนึ่งเรื่องแล้วเดี๋ยวตอนท้ายเนี่ยอวยพรปีใหม่ให้เราหน่อยนะ
เอาได้ได้ครับได้ครับโจ๊กก็คือว่าวิลลี่เป็นเด็กหนุ่มที่ขยันนะเป็นเด็กชาวนาขยันหมั่นเพียรนะครับทำไร่ข้าวโพดใช่ไหมครับ
อืม
ค่ะ
วันหนึ่งก็เอารถม้าเนี่ยไปบรรทุกข้าวโพดมาใช่ไหมครับบรรทุกข้าวโพดมาแล้วก็ ผ่านตามถนนเส้นทางในหมู่บ้านนี่แหละ เสร็จแล้วก็ไปตกหล่ม รถข้าวโพดก็คว่ำ พลิกคว่ำลงใช่ไหมครับ เสร็จแล้วก็ชาวนาเพื่อนบ้านมาเห็นเข้าบอกว่าโอ้ยบิลลี่
ค่ะ
ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทิ้งรถข้าวโพดไว้ก่อนแล้วกันมากินข้าวกันแล้วกันกำลังทำกับข้าวเสร็จนะอาหารกำลัง
ค่ะ
อืม
น่าอร่อยเลยมาทานข้าวมาทานข้าวก่อน
อ้าว
ทานมาทานได้แต่พ่อคงจะไม่ชอบนะพ่อผมคงไม่ชอบแล้วนะพ่อไม่ดีใจแน่นอน
อืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้ามาเถอะอาหารอร่อยแน่นอนนะ
อืม
เอออ่ะไปก็ไปแต่พ่อคงไม่ชอบอ่ะนะ ไปก็ไปเสร็จแล้วบิลลี่เข้าไปทานอาหารในบ้านนั้นก็มีอาหารอร่อยๆนะครับ
<chuckles>
แล้วก็เขาบอกอาหารอร่อยจริงแต่พ่อผมคงไม่ชอบเลยล่ะ
อ๋อ
เจ้าของบ้านก็บอกไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอก
ค่ะ
ไม่ชอบก็ไม่ชอบไม่เป็นไรนะก็นั่นแหละผมก็เป็นห่วงพ่ออยู่ว่าพ่อกลัวจะไม่ชอบเพราะผมมากินข้าวอย่างเงี้ย
อืม
แล้ว
ค่ะ
อ้าว
พ่ออยู่ไหนตอนเนี้ยพ่ออยู่ไหนแล้วตอนเนี้ยนะ
อืม
พ่อนอนอยู่ใต้เกวียนเกวียนทับอยู่นะครับตอนนี้
อืม <laughs> โอ้ยบิลลี่
ทำไมบิลลี่ไม่รีบบอกหน่อยอะ
กว่ามึงจะพูดดีช้าจัง
<chuckles>
พ่อไม่ชอบ
พ่อไม่ชอบแน่นอนมึง
ชอบแน่นอนครับ
แล้วพ่อนอนเงียบเชียวนะ
พอต้องเงียบพ่อจะไม่ได้สติอยู่ก็ได้
<chuckles> พ่อนอนเงียบแบบ เออเออเออบิลลี่ก็ไม่รีบบอกอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ฮะ
วิลลี่จงเจริญมึงวิลลี่จงเจริญ
ไม่ได้หิวข้าวไม่ได้หิวข้าวด้วย
ค่ะ
โอ้ย
ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
สุดยอด
อ่ะอ่ะ
อ้าว
ครับ
วันนี้วันนี้หนึ่งเรื่องใช่ไหมหนึ่งเรื่อง
อวยพรเลย
ครับผม
ใช่ไหม
ครับผมครับ
ค่ะค่ะงั้นปิดท้ายวันนี้เคาะไข่ใส่ข่าววันสุดท้ายของปีค่ะให้พี่โสกับพี่พัดอวยพรปีใหม่คุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ครับ
เอาคุณโสเชิญเลย
ก็ขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังแฟนๆรายการของเรานะครับ รวมทั้งคนที่รักและห่วงใยบ้านเมืองอนาคตของบ้านเมืองที่อยู่ในภาวะวิกฤตขณะนี้ทั้งเศรษฐกิจและโอไมครอนนะครับอยู่รอดปลอดภัยให้ได้ต้องอยู่ให้ถึงเพราะว่าวันนี้อย่างน้อย 85 รายไม่มีโอกาสได้ฉลองปีใหม่บนท้องถนนนะครับฉะนั้นก็พวกเรา ชาว ASTV ชาว News One ทั้งหลายแหล่รวมทั้งชาวผู้จัดการรวมทั้งแฟนๆรายการของเราประชาชนคนดีที่รักชาติทั้งหลายขอให้ทุกท่านอยู่รอดปลอดภัยจากภัยธรรมชาติจากเชื้อโรคนะจากภัยเศรษฐกิจด้วยและจากภัยของคณะก๊วนที่กำลังบริหารบ้านเมืองซึ่งทำท่าจะพาบ้านเมืองไปไม่รอดอย่างทุกวันนี้ครับขอให้ท่านอยู่ดีสุขีปีใหม่และก็ตลอดไปครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ค่ะพี่ชัดนะคะ
ผม สั้นๆนะฮะไม่ขออะไรมาก ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และขอให้ท่านที่เป็นแฟนคลับของทางด้าน ASTV หรือ News One นั้นขอให้ท่านผ่านอุปสรรคไม่ว่าจะเป็นโคมิครอนไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจและอื่นๆเนี่ยผ่านไปด้วยดีในปีขานรวมทั้งปีอื่นๆข้างหน้าด้วยนะครับขอให้ท่านมีความสุขและขอให้ท่านเอาชนะอุปสรรคให้ได้ผมก็ขอเพียงเท่านี้แหละครับ
ค่ะค่ะแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมนะคะที่รักกันเหนียวแน่นนะคะอยู่กับเรามาแล้วก็จะอยู่กันต่อไปข้ามปีแล้วก็ตลอดไปด้วยนะคะก็ขอให้ทุกท่านมี
ครับ
ครับ
สุขภาพแข็งแรงนะคะปีหน้าฟ้าใหม่ก็มาเริ่มต้นมาสู้กันใหม่นะคะแล้วก็พี่โสกลับมาวันไหน
อ่า
นี่แฟนๆเขาคิดถึง
ผมมาทำงานตามวันที่3มาทำงานตามปกติครับวันที่3ครับ
อ๋อ
วัน
ก็เปิดทำการ
โอเค
ที่3ครับ
ปกติ
ครับผม
ค่ะค่ะแล้วก็เดี๋ยวเย็น
ครับ
ครับ
นี้เจอกับพี่ชัดต่อใน News Hour ใช่ไหม
เขามีอันนี้เขาสรุปแล้วฮะสรุปประจำปีเลยทั้งเสาร์อาทิตย์นะฮะเพราะงั้นเนี่ยไม่ได้
ครับผม อ๋อ
อ๋อ
เจอผมเขาสรุปไปเรียบร้อยแล้ว
อ่า
แล้วเย็น
ครับ
ฮะ
นี้อ่ะเย็นนี้ก็เย็นนี้สรุปไปแล้วเหรอ
เย็นนี้ผมออกรายการวันเย็นนี้
สรุปไปเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อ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 
ฮะ
ครับ
โอเคโอเคค่ะค่ะงั้นก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่สำหรับเคาะไข่ใส่ข่าวในวันศุกร์
ครับ
ครับ
หน้านะคะแล้วก็วัน
ครับ
ครับ
นี้เราทั้งสามคนลาไปก่อนค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับคุณชัดคุณนุ้ด้วยครับสวัสดีปีใหม่ท่าน
สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีด้วย
ค่
แฟนรายการทุ
ดูแล
ะ
กท่านครับ
ตัวเองสองคน
ครับ Happy Happy New Year ครับ
ครับ ครับ โอเค
บ๊ายบา
สวัสดี ครับ
Happy New Year
ย
บ๊าย
สวัสดี
กลับมาเร็วๆ
บาย
ประเทศไทยบ๊ายบายบ๊ายบายประเทศไทยสวัสดีประเทศไทย
นะ
<laughs>
ครับ
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News One ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News One ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News One เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ